สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน เพื่อนๆสมาชิก ชาว YouTube นะครับ วันนี้คนเกษตรมือใหม่ ผมจะมา ทำทุเรียนสองต้นนี้นะครับ ซึ่ง ผมปลูกมาพร้อมๆกับกลุ่มนั้นแต่เขาใบเขาเหลืองนะครับ วันนี้ผมจะมาทำฟื้นฟูลองดูว่าทำไมเขาถึงใบเหลืองนะครับ มาดูกันครับผม ดูหน่อยหนึ่งนะครับ กี้ผมได้ สับพรวนดินเหมือนเดิมนะครับ พรวนดินบริเวณรอบโคนต้นเขาแล้วนะครับ บริเวณรอบโคกเขา โคกโคนต้นนี่ครับ คือทุเรียนสองต้นนี้ จะปลูกไม่พร้อมกันนะครับจะปลูกไม่พร้อมกัน ดูโคกเขา โคนเขา จะเป็นต่างระดับนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าต้นนี้ปลูกก่อนนะครับ ต้นนี้ปลูกก่อน ต้นนี้ได้ น่าจะ11 เดือนแล้วต้นนี้ เนี่ยต้นนี้นะครับประมาณ11 เดือน แต่ต้นนี้เขาป่วยนะครับผมรักษาเขา จนตอนนี้เขามีใบแล้ว แต่ต้นนี้ปลูกได้ประมาณ เข้า8 เดือนต้นนี้ปลูก8 เดือนนะครับมาชมกันนะครับ เมื่อกี้ผมได้ ทำการสับพรวนดินเหมือนเดิมนะครับ มีการดายหญ้าบริเวณรอบโคนต้นรักษาความสะอาดนะครับ พรวนดินนะครับพรวนดิน ผมก็สับตามที่ผมเคยทำนั่นแหละครับ ทีนี้ ดูใบเขา ออกจะเหลืองหน่อยนึงนะครับ เนี่ยต้นนี้ เป็นทุเรียนหมอนทองนะครับ ใบเขาเหลืองหน่อยนึง ผมก็เลยมาทำความสะอาดรอบๆโคนต้นแล้วก็ พรวนดินให้ใหม่เลยนะครับ ว่าทำไมเขาถึงใบเหลือง เพราะว่า ต้นที่ทำพร้อมกันทุกต้น เขาเขียวหมด <laughs> แต่ต้นนี้ทำไมออกเหลืองนิดนึง <laughs> ต้นนี้ก็ขนาดต้นนี้ยังเขียวนะครับยังเริ่มเขียวแล้วเนี่ยต้นนี้เหลืองนะครับ เมื่อกี้นี้ผมได้ดู ผมแกะดูเลยนะครับแกะดูบริเวณโคนต้นเลย เดี๋ยวเหยียบเลย เนี่ย ผมแกะดูครับ แกะดูรากเขาเนี่ยแต่รากนี้ขาด รากนี้ขาดแต่ขาดน่าจะขาดนานแล้วนะ ผมแกะเลยนะครับ เนี่ยแต่รากเขาโผล่ขึ้นมา ผมขุดลงไปเลยนะครับ ผมเปิดหน้าเลยผมเปิดหน้านี้แต่รากเขามานะครับเนี่ย รากฝอยเขาออกมาอยู่นะครับ เนี่ยเขาลงไปนะครับ ผมเปิดเลยนะครับผมเปิดเลย ผมเปิด ทีนี้ ผมเปิดเลย ตอนนี้เรียบร้อย ผมเปิดแบบนี้เลยนะครับ วันนี้ ผมจัดการผสมดิน <laughs> ก็เป็นดินลูกรังครับลูกรังปนทรายนะครับลูกรังปนทรายดินเหนียวนะครับที่ผมเอามาสแปรไว้ตรงนี้นะครับ มากองไว้ และจะมีดินปลูก2ถุง ผสมกันนะครับผสมกันเนี่ย เรียบร้อยนะครับ1รถเข็น <laughs> รถเข็นคันนั้นรถ10ล้อผมนั่นแหละ <laughs> แล้วก็ ดินปลูก2ถุงครับผมซื้อมาถุงละ10 บาท อ้าวต่อไป วันนี้ ผมจะมา ลองดูซิว่า ผมจะทำแบบนี้ ใบเขาจะเขียวขึ้นมาไหม นะครับแต่ใบเขาไม่หล่นนะครับใบเขาไม่มีร่วงไม่มีหล่น ก็หมายความว่า จะหล่นแต่แบบธรรมชาติก็คือใบที่แก่นะครับเนี่ยจะมีใบที่แก่เนี่ยค่อยๆหล่นไปแต่ใบใหม่ก็มันออกเหลืองนะครับมันไม่เขียวออกเหลือง แต่ถามว่ารากเขามีปัญหาไหมผมก็ ว่าไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่า ผมก็ปลูกลักษณะเดียวกันหมดนะครับตัดราก ขดรากอะไร แล้วก็ปลูกก็ตามวิธีการถูกต้อง ตามเหมือนทุกต้น อ่ะวันนี้ผมจะมีเนี่ย วันนี้จะเป็นการครบรอบใส่ปุ๋ยด้วยนะครับ วันนี้ นี่เลยนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดเนี่ย ที่ผมต้องใส่นะครับ อ้าวอันที่ไม่เคยใส่ นี่ครับผมซื้อมา1 กิโล15 15 15 3ตัว นะครับ อ่ะ ผมจะมาลองเลยนะครับ ตอนนี้ผมจะใส่ ผสมกันนะครับจะใส่ผสมกันอ่ะ หิ้วมาแล้วนี่นะครับ2ถุง วาง เรียบร้อยนะครับเนี่ยวางเรียบร้อยแล้ว วันนี้ไม่มีก็เหมือนเดิมครับไม่มีตากล้องให้ก็เลยทำเองหมด <laughs> อ้าวนี่ครับปุ๋ย อันนี้เป็น อินทรีย์นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ ครับอินทรีย์อัดเม็ด ใส่บริเวณรอบๆโคนต้นนะครับ ใส่ประมาณ เนี่ย2กำมือนะครับ2กำมือ2กำมือนิดๆก็คือกำมือไม่เต็มอ้าวต่อไป ผมจะผสมนะครับก็คือผมจะใส่ทีละอย่างนะครับเพราะว่ามันจะคำนวณได้นะครับ ส่วน ส่วนไอ้ เคมีก็คือ15 15วันนี้ไม่ได้ใส่ถุงมือครับ เดี๋ยวมันจะยุ่งมันจะนั่นเดี๋ยวทำก็ไปล้างมือนี่นะครับจะใส่ประมาณนี้นะครับ โรยบริเวณรอบๆทรงพุ่มนะครับ นี่นะครับ คือหมายถึงว่า ใช้เคมีมาล่อนะครับ ล่อลองดูว่าเขาจะนั่นไหมมันจะเขียวไหมนะครับ อีกนิดนึงนะครับ เนี่ย อ่ะใส่แล้ว เอาทีนี้ไปใส่ต้นนั้นนะครับ ใส่ต้นนี้ ต้นนี้ก็เขียวอยู่แล้ว เนี่ย ใส่ไปนะครับเหมือนกันอันนี้ก็กำมือนึง โรยรอบๆทรงพุ่ม นะครับ ฝั่งนู้นด้วย เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็เคมี ก็จะ ประมาณนี้ ต้นนี้เล็ก ก็เลยจะไม่ใส่เยอะนะครับ ลองดูนะครับ ใส่ไม้ห่างๆหน่อยนึง เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วนะครับเก็บ ต่อไป ผมจะใช้ ดินที่ผมผสม อาจจะตะกุกตะกักหน่อยนึงนะครับตากล้องไม่มี ทำเอง <laughs> ทำเองชงเองกินเอง <laughs> เรียบร้อย นะครับผมจะเอาดินที่ผมผสม โรยหน้านะครับ อ่ะ ร้อย เดี๋ยวค่อยไปล้างมือ นะครับ ไปดูกันอันนึงครับ จบคลิปก็รีบไปล้างมือออกเพราะว่าผมไม่ได้ใส่ถุงมือ จับปุ๋ย ดูกันนะครับ เนี่ย เมื่อกี้เนี่ยผมใช้ ดินที่ผมผสม นะครับปิดครับปิดบริเวณโคนนะครับ ปิดบริเวณรากขึ้นมาหน่อยนึง เนี่ยนะครับ ผมจะลองดูนะครับท่านผู้ชมว่า ใบเหลือง สาเหตุของเขาเนี่ยเป็นเพราะอะไรนะครับ จะถามว่ารากมีปัญหาไหม รากหมายถึงว่ารากข้างล่างนะครับรากใต้ถุง ผมก็ตัดนะครับ ก็เลยว่า มันเป็นยังไงก็ ลองใช้วิธีการนี้ดูนะครับ เนี่ยเรียบร้อย ต้นนี้เอาต้นนี้นะครับ เอาต้นนี้ เกี่ยมาหน่อยนึงนะครับ ก็กบเข้ามานิดนึงเพราะว่ารากเขาไม่ได้อยู่ลึกขนาดนั้นนะครับ โอ้ เนี่ย เอาเรียบร้อยสองต้น ฟื้นฟูทุเรียนใบเหลืองนะครับ ลองดูนะครับท่านผู้ชม เนี่ยใบเขาก็ไม่ใช่เชิงจะเหลืองแบบ เหลืองจนแบบลักษณะนี้นะครับอันนี้ใบแก่ เดี๋ยวก็หล่น แต่เขาเหลืองแบบ เหลืองใบเรียบอยู่ก็มีเขียวนิดๆนะครับ อ่ะ ทดสอบทดลองวิธีการหลักการนี้ลองดูนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร แล้ว คลิปหน้าก็จะมานะครับ ดูการพัฒนาการเปลี่ยนไปว่า เขาจะมีสี เขียวขึ้นมาบ้างไหมนะครับ ดูทุเรียน เป็นหมอนทองสองต้นอันนั้นมูซันชิงขึ้นแล้วนะครับขึ้นแล้ว ต้นใหญ่ขึ้นหมดแล้วนะครับ ดูใบมียอดใหญ่นะครับ นี่ดูนี่ครับ ต้น อันนี้ยอดเล็กนะครับเนี่ย ยอดเขาเล็กด้วยนะครับ ดูยอดเขาเนี่ยขึ้นแต่เล็กนะครับเนี่ย ถ้ายอดเขาโตๆนะโอเคเลยนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ยอดเล็ก หมายความว่าน่าจะมีปัญหาเรื่อง สารอาหาร หรืออะไรสักอย่าง ลองดูนะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับผมที่ติดตามรับชม เราจะมาแชร์ <laughs> การประสบการณ์ว่าการทำแบบนี้แบบนี้ถ้ามันได้ผลแล้ว มันก็เป็นประโยชน์นะครับกับทุกๆคนกับทุกท่านที่อาจจะปลูกทุเรียน อาจจะปลูกทุเรียนมือใหม่นะครับผมก็มือใหม่เช่นกัน เราจะทดลองทดสอบไปพร้อมกันนะครับผม คลิปนี้ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผม สวัสดีครับ